มาเบิ้งบาดดิ <laughs> เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ เนี่ยเอาอึ๊บขุดหลุมเด้อ ได้กล้วยมา10 หนอ ได้มาวางเทียง นะครับ อ่ะเดี๋ยวเลยถือโอกาสปลูก นี่เวลาประมาณ 6:25 นาทีครับแสดงว่าการขุดหลุม นะครับไปเอา ใบตองแห้งไปเอา ปุ๋ยหมักมาร่องหลุม ได้อยู่จักหลุมนี่เหรอ หากำลังปลูกกล้วยครับ กล้วยก็มี หลายอย่างเนาะ มีกล้วยไข่ กล้วยยังก็ตานี่เนาะกล้วยตานี่ <laughs> กล้วยตีบ กล้วยหอม <laughs> แต่ตอนนี้ปลูกกล้วย น้ำว่าโอ้ยบ่แม่น <laughs> กล้วยเฮ้ยเคยเฮ้ย คันเว้าเป็นภาษาไทยกลางคือ กล้วยน้ำว้าเนาะว้าไม่โทว้าเนาะ บ่แม่นหอวออาหวาไม่โทว่าได้ บ้านหน้าวา ถ้าเฮาสิบอกว่ากล้วย น้ำว้ากับบ่แม่น ออกเสียงเป็นว่าเอ้า พ่อ เอาใบตองเอา ใบไม้เน่าใบไม้แห้ง คอก ร่องหลุมจักน้อย ก็เอากล้วยลงที่บ้าน ส่วนสีต้น ทางผุนทางนาผุนปลูกแล้วเรียบร้อยครับจักคว่ำตัว ของ ตั้ง กล้องถ่ายเนาะ ตั้งกล้องกับตั้งกล้องแบบบ่มีขาตั้งได้ เอาว่าบ่เป็นละบ่เป็นหยัง นะครับ เอาดินลงบาดนี่ หลุมกะ ขุด เลือกจัก50 เส้น ที่ขุดมือนี่จักฮอด50ฮอดดอก <laughs> ผู้เพิ่นเอากล้วยมาให้เส้น นอกล้วยไม่เส้นอุ้ย <laughs> เว้าบ่อายเนาะเส้นหรือว่าซั่นนอละ20 บาทครับ เงินสิ้นเดือนแต่บ่ฮอดสิ้นเดือนหรอกครับเงินสิมีเข้ามาคิดว่า นะครับวันที่24 25นี่ละ ซื้อ10 นอ ปลูกอยู่นี่ได้อยู่5 นอครับ อีก5 นอท่านบ่บู้มื้อนี่ นะครับเอาเฮาก็ เอาดินลง เวลาขุดหลุมเนาะเพิ่นแนะนำเนาะ แนะนำว่าเวลาขุดหลุมนี่อย่าเอาดินที่ขุดนี่มาไว้ทางเดียวกัน ต้องเอาไป ทางตรงกันขาบน้ำ วัดสันเถาะ นะครับ เพิ่นก็มีหลักความเชื่อหยังล่ะ เฮาบ่จักดอกเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่น การเฮียนฮู้นะครับซะก่อน <laughs> โอ้ยเนาะ เอานะครับนี่คือ <laughs> เกษตรเพื่อชีวิตครับ โอ้คนเขามาติดตามหลายเติบอยู่เด้ นะครับขอบบุญขอบคุณเด้อ FC ทั้งหลาย <laughs> ท่านเป็น FC ตัวจริงกะเขาไปกดใน YouTube ช่อง YouTube แน่กดติดตามแน่ อย่าสิคือหลาย นะครับ ลงอีเมล อีเมลหรืออีเมล นะครับ Gmail ลงไปแล้วก็ลงรหัสผ่านของไผของเรา แล้วก็กดติดตามครับ <laughs> อ่ะนะครับขอบบุญขอบคุณ เอา นะครับพื้นที่อาจสิเบิง ตามโค่นต้นก็ดีตามบริเวณที่ปลูกต้นกล้วยหาต้นนี่ก็ดี บ่ทันสะอาดสะอาดนะครับบ่เป็นหยัง ขอให้ กล้วยทั้งหานอนี่ติดซะก่อนเฮาก็จังบำรุง จังเบิงจังแย่งจังดูแลเอาหญ้าออกรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดิน หลักการมัน นะครับเดี๋ยวเอาไปเปิดน้ำก่อน น้ำก็ใส่น้ำใดครับ ยางมาห่างกล่องเว้าหูยินบ่บุ นะครับปกติก็ใส่ใด สูบจากสา แต่มือนี้บ่ปกติครับ <laughs> เอาน้ำประปากอกอยู่ใกล้นี่ แต่ยาสิใส่น้ำประปาหลายเด้เปลือง จักที่บ่เปลือง เอานะครับ ต้นไกลๆเอาไว้หดที่หลัง แต่หดต้นใกล้ๆกล้องซะก่อน เอาพอเห็นบ่ครับนี่เดี๋ยวเห็นบ่นี่ <laughs> นี่คือเกษตรภาคอีสานครับ คลิปจักหน่อยผมสิภาคเป็นภาษาไทยกลางครับ กลุ่มเป้าหมายมีหลายคน หลายกลุ่มครับ กลุ่มอีสานฟังไทยบ่ฮู้เรื่องกลุ่มภาคกลาง ฟังภาษาลาวอีสานบ่ฮู้เรื่องครับ <laughs> จริงๆผมว่าคนใส่กันนะคนใส่กันบูรณาการใส่กันอ้าวนี่คือการหด ต้นกล้วยนะครับ เป็นต้นนี่เนาะทั้งต้นทั้งนอเนาะเอาติดตามกันแล้วกันเด้อนะครับต่อไปผมก็สิว่างสายยาง นะครับไปปิดกล่อง นะครับติดตามช่อง YouTube นะครับสิพ่ออิหยังแปลกๆนะครับทั้งสอนหนังสือ ทั้ง อิหยังแน่ล่ะ ภาค เด็กเจ้าหญิงโซวา นาน <laughs> ดีโรเจอร์ <laughs> นะครับทั้งเกษตรเพื่อชีวิตครับอ้าวติดตามกันแล้วกัน สิย่างไปปิดน้ำครับ เปิดแต่ละเหรอ <laughs> เอาปิดน้ำเห็นบ่อน้ำก็เป็นธรรมดาได้ครับนี่ เอาพลิกมาทางนี้เอาทางนี้ นั่นเห็นบ่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่อันนี้ก็เส้นครับนี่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  นะครับก๊อกน้ำประปาร่องน้ำประปานี่ นะครับเห็นบ่มีหวดครับ ขาดบ่ละหวดก็ได้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันมา 3,000 ครับ อันน้าอยากให้เจ้าได้ เพิ่นว่า โอ้ย <laughs> น้าอย่าถามผมเด้ ผมมีผมยังสิจ่าย บ่ถาม เพิ่นว่า โอ้ย แม่นบ่เนาะ เอานะครับ นี่คือเกษตรเพื่อชีวิตครับ ขอบบุญขอบคุณเด้อ FC ผู้ใดเป็น FC อีหลี ห้ามตั๋วเด้อ นะครับ บางคนก็บอกว่าติดตามมาตั้งแต่อยู่ในห้องเรียน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันนะครับ เวลาจับกล้องจะให้เห็นนิ้วไหม อย่าเห็นนิ้ว <laughs> เบิ่งมีความสุข แม่นแล้วครับ ยามผมถ่ายกล้องเอาแต่เรื่องดีๆ นำเสนอเอาแต่เรื่องหัวขวนนะครับ ไผสิไปเอาตอนหมึนเนาะ